สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ อ่าอยู่ที่โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมแล้วนะฮะ ก็กิจกรรมของเราวันนี้ หมู่แม่ๆนะฮะ วันนี้จะมาช่วยจัดบูธในการอ่าโชว์ผลงานของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายด้วยนะ โดยเฉพาะกิจกรรมปลูกผักแลกป่าของหมู่เฮาแล้วก็ อ่าธีมของครั้งนี้ฮะเขาจะใจธีมคำว่าคืนต้นไข่ฮื้อหนองเล็งทรายครับ ซึ่งเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็จะได้มาให้ความรู้ละออนเอ่อหมู่น้องๆในโรงเรียนมววันนี้ตัวนะฮะแล้วก็มาร่วมกิจกรรม ในการเอ่อประเมินผลการเอ่อเรียนการสอนของโรงเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานของโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมตัวนะครับผม ตอนนี้เรามาตอนเจ้ากันยังมาปรับพื้นที่กันเล็กน้อยครับเดี๋ยวเรามา สอบถามจากหัวหน้าวราดิชชัยสารหัวหน้าเขตห้ามล่าสักน้อยนะว่าตอนวันนี้ ทีมการ จัดกิจกรรมโชว์ผลงานของหัวหน้าจะมีอย่างมาโชว์พองครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
โอ้ครับ
วันนี้เอ่อหมู่เฮามีทีมในการจัดบูธจะได้พองครับผม
อ๋อก็ อ่า นำ อ่าทรัพยากร
ครับ
นะครับนำทรัพยากรใน พื้นที่หนองเลงทรายเนี่ย
ครับ
อ่ามาโชว์มามามาให้หันเพราะบางคนเนี่ย
ครับ
ยังบ่เคยรู้จักว่าเอ้ยหนองเลงทรายมีต้นไข่และต้นไข่เป็นลักษณะไหนเป็นยังไงเขามีเอ่อพื้นที่อยู่อาศัยอย่างยังไงเขาก็เอาต้นไข่มาลงนะครับอย่างที่สองก็คือ
ครับ
ในส่วนของ อ่า กล้าไม้
ครับ
อ่าในส่วนของกล้าไม้ที่เขาเอ่อกำลังที่จะ อ่าเพาะนะครับกำลังที่จะเพาะแล้วก็สร้างเป็นกล้าไม้ขึ้นมาเพื่อที่จะ
ครับ
เอาไป
ครับ
อ่าพัฒนา เพื่อเป็นพื้นที่สีเขียว
ครับ
นะครับบนพื้นที่สีเขียวหลังจากที่มีการเอ่อดำเนินการในส่วนของการขุดลอกในเรื่องของการอ่าพัฒนาแล้วเนี่ยครับเขาจะ เอ่อสร้างกล่องดินหนองเลงทรายให้เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับเนาะเขาก็มีการเตรียมกล้าไม้ไว้มีการอ่าบางส่วนนะครับบางส่วนเขาก็เอาขึ้นไปปลูกและบางส่วนอ่าเขาก็เตรียมไว้เพื่อที่จะเอ่อเอาไป อ่าแลกเปลี่ยนหรือว่าแจกจ่ายให้กับ ผู้ที่สนใจในเรื่องของการจะปลูกต้นไม้ให้เป็นพื้นที่สีเขียวบ่ว่าจะเป็นหัวไร่ไปนาหรือว่าเป็นในพื้นที่ของท่านนะครับแต่ว่าเขาจะเน้นเรื่องของการ อ่าแลกเปลี่ยนกล้าไม้กันนะครับเพราะเขาบ่อยากจะเอ่อเพราะเขาเพราะเขาเขาเขาบ่มีอ่าในส่วนของเรื่องของการแจกแต่เขาจะมาแลกเปลี่ยนกันส่วนจากการแลกเปลี่ยนเนี่ยอาจจะเป็นแลกเปลี่ยนอ่าเอาเมล็ดมาแลกกล้าไม้ไปปลูกหรือว่าท่านมีกล้าไม้อยู่แล้วท่านก็เอามาแลกเอากล้าไม้ไปปลูกอันนี้คือเอ่อเป็นงานแห่งส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ที่เขาได้เตรียมไว้อ่าก็คงจะเอ่อแล้วก็มีเรื่องราวมี
ครับ
มีเรื่องราวมีการที่เขตทำลาได้ทำงานร่วมกับเอ่อปราชญ์เจ้าบ้านร่วมกับกลุ่มเอ่อของเจ้าบ้านที่เป็นมีความสนใจนะครับเป็นความสนใจเพราะฉะนั้นวันเนี้ยเขาก็เลยเอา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 ในส่วนของงานที่เขาได้ทำมานะครับอ่าเอามานำเสนอนะครับเอามานำเสนอให้เห็นว่าอ่าเขาทำอย่างไปบ้างแล้วก็อ่าเขากำลังจะทำอย่างโดยที่อ่าจะใจกระบวนการมีส่วนร่วมอ่าจากชุมชนจากโรงเรียนจากส่วนราชการได้จะใดนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นอ่าประมาณนี้ครับ
ครับผมครับขอบคุณหัวหน้าวราริศครับผมและนี่ก็เป็น ธีมของวันนี้นะฮะอย่างน้อยๆเขาจะได้เอาผลงานในการทำงานของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายนะตลอดระยะเวลาตีได้ทำงานมาช่วงนี้เป็นช่วงขุดหนองด้วยนะฮะหลังจากนี้เขาจะมีการฟื้นฟู วิธีการทำแล้วก็วิธีการสร้างเครือข่ายของเจ้าบ้านก็สำคัญเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ผมจะพยายามเก็บข้อมูลแล้วก็พยายามนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเป็นระยะระยะครับนี่ ซึ่งตอนนี้เขา จัด นี่ครับจัดบูธ หลังจากที่ตะวาผมได้เตรียมอุปกรณ์ไว้นะฮะแล้วก็ออกแบบ ในการจัดพอมาถึงหน้างานก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับ อ่าเขาได้พื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียว แล้ววันนี้หมู่แม่ๆครับกลุ่มเกษตรปลอดภัยของเขานะฮะก็มาร่วมกิจกรรม อ่า นี่ฮะส่วนในบอร์ดนี่ฮะก็จะเป็น อ่า อันนี้จะเป็นผลงานของกลุ่มปราชญ์เจ้าบ้านที่เป็น อ่า นึกคิดความทรงจำนะฮะได้นักที่สุดนะฮะรวบรวมกันเข้ามาเพื่อที่จะมา เป็นจุดเริ่มต้นของการทำแผนผังของหนองเล็งทรายในอนาคตครับอันนี้เป็นจุดเริ่มแรกแต่ตอนนี้เขาได้พัฒนาข้อมูลชุดนี้ไปได้แหมประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวแหมน้อยถ้าครบเต็มร้อยนะ ภาพแผนที่ตรงนี้จะเป็นภาพแผนที่ปัจจุบันแล้วก็มีจุดต่างๆที่เป็นในอดีตเข้ามาเสริมตัวเดี๋ยวเคทำลาจะพยายามทำให้ เห็นชัดเจนนะฮะและตอนนี้ครับกิจกรรมปลูกผักแลกปลาของหมู่แม่ๆนะฮะสวัสดีครับคุณแม่จันแดงครับ วันนี้ขอบคุณจัดนักนะครับที่มาช่วยกันนะครับมาช่วยเคทำลาด้วยนะครับเนาะอ่าสวัสดีครับแม่แก้วครับอ่าแล้วก็แม่ขมูลด้วยนะครับ อ่าวันนี้เข้ามาเป็นตัวแทนสามคนนะครับแม่เนาะ โอเคขอบคุณแม่แม่ครับ นี่โอ้โหครับอย่างเดียวนะแม่ นี่ครับ กิจกรรมของหมู่เฮานี่เนี่ยไปหลายอย่างมากนะครับปลูกผักนะฮะเพาะกล้าไม้ นี่ฮะร้านกางเต็นท์กันเนี้ยนะฮะนี่ร้านกางเต็นท์นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มอนุรักษ์ต้นไข่ต้อยนะฮะ นี่ถือว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนและนี่หมู่หมู่ปาดครับ กับผลการทำงานของหมู่ปาดชาวบ้านที่เพิ่นมาทำร่วมกับเขตห้ามล่าก็ถือว่าเป็นแห่งหนึ่งชิ้นผลงานที่สำคัญเป็นชิ้นโบแดงของเขตห้ามล่าเลยครับผม นะเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปครับว่าจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะฮะ แล้วก็แห่งหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงซ้ายจะ ผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตนั่นก็คือการดูนกนั่นเองนะครับ ซึ่งนกในหนองเลงซ้ายของเขามีจำนวนหลายชนิดมากนะฮะแล้วก็มีนกที่หายากเยอะอยู่นะฮะ นี่ฮะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมร่วมกับน้องๆโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมโต้ยนะฮะ ที่ผ่านมาเขามีการจัดอบรมนะฮะ เยาวชนเครือข่ายนะฮะ นี่เพื่อการอนุรักษ์นะฮะ ก็จะมีกิจกรรมที่ผ่านมาก็ได้กลุ่มสมาชิก หลายคนอยู่ฮะน้องๆม สี่ของโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนะฮะ ก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเขานะฮะ นี่ฮะตอนนี้ก็ทีมงานของเคทำล่าครับน้องบัตรน้องเคน ช่วย นี่ฮะ วันนี้ข้อมูลหนองเลงทรายนี่ หลายๆคนจะได้รู้จักแบบวงกว้างมากขึ้นครับโดยเฉพาะน้องๆที่จะได้มารับฟัง การ อู้การพูดคุยของหัวหน้าวราริชชัยสารของเขานะ รวมถึงกิจกรรมของแม่แม่นะฮะ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปถ่ายคลิป การต้อนรับ คณะกรรมการที่เป็นมาประเมินของโรงเรียนมวด้านหน้าคิดว่าน่าจะถึงเวลาใกล้ที่จะเข้ามา ในงานแล้วนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ